คุณนะลุงเอ ลุงเอเขาเด็ดเรื่องแมงกะพรุนนะเนี่ย แมงกะพรุนกรอบมาก ครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ
ครับ
พาพี่โดโด้ไปภารกิจมา ได้เวลาจะกินข้าวอีกแล้วโดหิวข้าวยัง
เอาแล้ว
ข้าวแล้วไปกินอะไร ก๋วยเตี๋ยวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตี๋ยวต้มยำไหม
เดี๋ยวไหม พี่นุ๊กยับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นั่งรถมา กันสามคนลุงเอขับ เดี๋ยวเปิดแมปนำทางให้ลุงเอก่อน เราจะไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวหมู รับประทานกันฮะ มาจากพระรามเก้า เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวตลิ่งชันกัน เพื่อนครับเรา อยู่บนถนนบรมราชชนนีนะ แต่ว่าเป็นปั๊มปตท.ที่อยู่ขาเข้า ปั๊มปตท.ตลิ่งชันอยู่ขาเข้า แต่ปั๊มเนี้ยเขาเข้าได้สองด้านนะผมเข้าทางบรมราชชนนีแล้วเขาก็ ตรงนี้มันอยู่ด้านหลังปั๊มซึ่งก็ออกไปทางถนนเลียบ เลียบทางรถไฟอ่ะได้ ผมจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเจ้านี้ฮะ แม่วันนาก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะระ ไปลุงเอไปทานก๋วยเตี๋ยวกัน เสร็จภารกิจก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไป ไปนั่งทานด้วยกันไป นี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมะระแม่วันนา อ่าหาที่นั่งเลย ไม่ได้สวัสดีครับ โดนั่งนี่นั่งนี่ไหมนั่งนี่อ่ะโดนั่งเลย อ่ะโดนั่งเลยครับ โดไปนั่งตรงนู้นไหมอ่ะนั่งนี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้โดนั่งนี่เขาชอบส่องกระจก พี่โดชอบส่องกระจก <laughs> อ่ะนั่งเลย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะเย็นตาโฟเย็นตาโฟต้มยำแล้วก็น้ำใสค่ะ
อ่า อ่า เป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ
ใช่ค่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำค่ะ
แล้วที่บอกว่ามะระนี่หมายถึง
ก็จะมีมะระใส่ไปในก๋วยเตี๋ยวต้มยำเหมือนรูปเนี้ยค่ะ
อ่ามีมะระใส่เข้าไปด้วย
ใช่ค่ะ
โดโดเอาก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ผมหนึ่งเกี๊ยวต้มยำ
บะหมี่เกี๊ยว
นะแป๊บซี่
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำ
บะหมี่
แป๊บซี่
บะหมี่เกี๊ยวนะคะ
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำเออเป๊ปซี่
บะหมี่เกี๊ยวยำใส่เครื่องในหัวใจตับไส้ได้ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่เอาเครื่องในเลยฮะ
ไม่เอาเครื่องในทานเผ็ดได้นะคะ
อ่า ได้ครับได้
แล้วก็เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ เอสเหรอเอาเป๊ปซี่หรือเอาเอส
มีเป็นเป๊ปซี่กับโค้ก
เอาเป๊ปซี่เป๊ปซี่
จ้า บะหมี่ต้มยำธรรมดาพิเศษคะ เครื่องในหัวใจตับไส้ ไม่เอาเลยนะคะเผ็ดเผ็ดได้
มีมีเส้นปลาด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
ผมเอาเย็นตาโฟแล้วกันเส้นปลา
เส้นปลาเย็นตาโฟธรรมดานะคะ
ครับครับ
แล้วเกี๊ยวทรงเครื่องทอดเกี๊ยวทรงเครื่องลวกทานด้วยไหมคะ เนี่ยค่ะของทานเล่นมี
เอ อ งั้นเอาเกี๊ยวทอดมา
ได้ค่ะเกี๊ยวทอดค่ะ
แล้วผมผม อยากกินอะไรนะแมงกะพรุนอ่ะ
แมงกะพรุนได้ค่ะเกี๊ยวทอดหนึ่งแมงกะพรุนหนึ่งนะคะ
ฮะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะเนี่ย
มีแห้กึ้นกุ้งไข่หมึกชุบแป้งทอดค่ะ
เอาแห้กึนแล้วกันอ่าสามอย่าง
แห้กึนค่ะเป็นเกี๊ยวทอดแมงกะพรุนแล้วก็แห้กึนนะคะ
ฮะ ลุงลุงเอ
น้ำอะไรเพิ่มไหมคะ
ลุงเอเอาน้ำอะไร
มีค่ะพี่อันนี้เป็นน้ำหวานน้อยชงเองค่ะกระเจี๊ยบลำไย
อ่าบรรยากาศของทางร้านเขาเป็นห้องแอร์ฮะเพื่อนๆครับ มีเกี๊ยมอีด้วยอ่ามีเส้นปลาสำหรับคนที่ไม่อยากทานแป้งก็ นี่ฮะ แค่กึน อ่ะมาดูเขาทำเขาเป็นห้องกระจกเรียบร้อยเนาะ ไม่ ก็ป้องกัน ฝุ่น แล้วก็ไม่ให้กลิ่นหรือความร้อนของ ห้องครัวเข้ามาอยู่ในห้องแอร์ด้วยฮะ อ่ะเรามาดูเขาทำก๋วยเตี๋ยวกัน อืม อืมน่าทานนะเครื่องปรุงเขา ดูน่าทานมาก แล้วก็ร้านก็สะอาดสะอ้านฮะ อืมแมงกะพรุนก็น่ากิน อ่ามะระเนี่ยฮะที่เขาบอกมะระเนี่ยจะเห็นมะระอยู่อย่างนี้ อ๋อรสชาติคงจะ สะใจน่าดูเลยเนาะ อืม <laughs> เครื่องเยอะฮะเครื่องเยอะ เขามีลูกชิ้นเมนูพิเศษนะมีลูกชิ้นทอด ลูกชิ้นรวมลวกแมงกะพรุนลวกจิ้มนะผมสั่งมาไข่ปลาหมึกชุบแป้งทอดไม่ได้สั่งเกี๊ยวทรงเครื่องสั่งมาครับพี่โดชอบ พวกของกรอบพวกนี้ อืม อืมเครื่องแน่นเครื่องแน่น อืม เรียบร้อยอ่ะงั้นเรางั้นเราไปดู มาดูที่โต๊ะฮะ ลุงเอต้องชิมก่อนปรุงนะเนี่ย เนาะ
เพราะเขาเข้าใส่ผสมมาบ้างแล้ว
ใช่ ใช่เมื่อกี้ผมดูแล้วเขาปรุงเขาปรุงมาแล้วล่ะต้องชิมก่อนอย่าเพิ่งปรุง เดี๋ยวจะไม่อ่าโดโด้เหมือนกัน เดี๋ยวพ่อพ่อลอง
โอ้มีเกี๊ยวด้วย
ไหนดูซิว่าถืออันนี้ไว้ อืม โดโด้บะหมี่เกี๊ยวเนาะบะหมี่เกี๊ยว อืมเกี๊ยวเดี๋ยวลองชิมดูซิว่าเป็นไง
อ๋อ ตากตา
อ่ะพ่อเติมน้ำตาลให้นิดนึง
ต้อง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 รู้จัก
ใช่น้ำตาลกับน้ำส้ม
ต้องรู้จักอ่ะ
น้ำตาลนิดนึง
ต้องรู้จัก ต้องรู้จักการ
ก็น้ำส้มหน่อยนึง
ต้องรู้จักการวางแผน
คือเขาเขาปรุงมาแล้วล่ะกลมกล่อมแล้วแต่ว่าถ้าเราอยาก
ต้องรู้จักการ
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด เพิ่มขึ้นหน่อยอะไรหน่อยก็
ลุง
ปรุงเพิ่มทานแล้วชิมกินเลย
เอ
โอเคเอาเลย ไม่ไม่อิ่มสั่งอีก แต่เดี๋ยวมันมีพวกของทอดมานะช่วยกันกินนะ อืม อันนี้เป็นเป็นเส้นปลาด้วยเนาะ
ครับแล้วก็
เอาบะหมี่แล้วเขาให้เส้นปลาด้วย
หมูสับ
อ่าครับนี่ของผมมาแล้ว
ค่ะ
นี่ดีจังเลยผม
ค่ะ
ชอบมากเลยที่แมงกะพรุนใช่ฮะก็เลยสั่งเย็นตาโฟ เดี๋ยวถามน้องนิดนึงตรงเนี้ยเราอยู่ที่ไหนฮะอยู่ในปั๊มปตท เวลามาเราก็มาที่ปั๊มปตท บรมราชชนนีแต่ว่าปักหมุดปักหมุดชื่อร้านได้เลยเนาะอ่าขอบคุณครับลูกค้าเยอะแล้วลูกค้ามาเยอะแล้ว นี่ครับ นี่แมงกะพรุนลวกจิ้มทานด้วยกันอันนี้โดโด้ไม่ทานลุงเอต้องช่วยผมกินนะ เนี่ย
ผมก็แค่บะหมี่อย่างเดียวนี่แหละ
แล้วแล้วแล้วพอสั่ง พอสั่งเย็นตาโฟเนี่ยเขาให้น้ำส้มแบบนี้มาด้วย นี่ฮะแล้วก็นี่ฮะเย็นตาโฟ
แยก
ผม กินเป็นเส้นปลาแล้วก็โอ้ยในเย็นตาโฟเขาให้แมงกะพรุนเยอะนะ เขาก็ให้แมงกะพรุนเยอะนะในเย็นตาโฟ เปิดไฟนิดนึง แล้วก็เส้นปลา
การไป
อืม ชิมนิดนึงก่อน หอม น้ำเย็นตาโฟเป็น
ชอบ
น้ำซุปที่
น้
หอมเต้าหู้อ่ะ ใส่เปรี้ยวก็
เออ
นี่เลย
อืม
เพิ่มเปรี้ยวหน่อย ลุงเอผมขอผมขอน้ำตาลหน่อยลุงเอ เอากล่องน้ำตาลกล่องน้ำตาล อ่าขอบคุณครับเออเลื่อนมาทั้งชุดนะ
ดูมันต้ม
อืม
อืม
อืม โอเคแล้วเอาพริกป่นนิดนึง
อืม
นี่ครับ
หิวจ้า
อืม
เดี๋ยวเขาที่ทำงาน
อืมสุดยอดเลย หวานหอม
เดี๋ยวงานวันเกิด งานวันเกิดลุงตู่ทอรออายุย
อืม
ลุงตู่ทออายุย
ไม่ใช่วันเกิดลุงตู่ทรอเราวันเกิดโดโด้แล้ววันเนี้ย
โล
วันนี้วันเกิดโดโด้นะ
เดี๋ยวนะ นะคะ
โอเค ลุงเอว่าลองเกรงใจนะ
มี
เอาเลย
มี
อืม อืม
เร็ว
ซีฟู้ดเขาสุดยอด นี่เขาเด็ดเรื่องแมงกะพรุนนะลุงเอ ลุงเอเขาเด็ดเรื่องแมงกะพรุนนะเนี่ย แมงกะพรุนกรอบมาก
พัก
อืม เส้นปลา
อืม อ่าน อ่าน เนี่ย
ครับ จะต้องรีบอิ่มนะเรามีของทอดด้วยนะลุงเอ
ลุงเอ
อันเนี้ยพี่โดไม่กิน
จะไม่ไหวต้องยกให้โดโด้คนเดียวแล้ว
นะ
อันนี้เด็ดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วแมงกะพรุนเขาก็ สดกรอบกรุบ ปลาหมึก กินสิ โดโดชอบว่านั่งฝั่งเนี้ยเขาชอบมองกระจก ที่จะให้ไปนั่งตรงนู้นไม่ไม่นั่ง นั่งตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะเขาจะมองไปข้างหน้าเพราะมองกระจก
ส่องความหล่อด้วยเลยใช่ไหม
ไป จะไม่ค่อยได้กินอะไรมัวแต่ส่องกระจกนะ แต่แต่ โดกินข้าวเช้าช้านั่นน่ะ เพิ่ง ก็ผ่านเพิ่งกินข้าวเช้าไปสักชั่วโมงกว่าๆมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เลยไม่หิวมาก
เราทานเลยครับเลยครับ
นะ
อันนี้ไม่รู้ชามธรรมดาหรือพิเศษเนาะ ทำเอาลุงเอสั่งธรรมดา
ผมสั่งธรรมดาครับ
ก็คงธรรมดาหมดมั้งเพราะว่าอยู่ก็กำลังดีอะนะชามนี้นะ
พี่เจผมกลัวกินไม่หมด
ลุงเอทานน้อย ไปไหนด้วยกันเนี่ยไม่ไม่ค่อย
เสียเปรียบเขา
อืมไม่ค่อย
อืม
โลกินเป็นไหมแมงกะพรุน ไม่กินไม่เป็น ไม่เป็น แนะนำเลยนะเพื่อนๆถ้ามาเนี่ยสั่งแต่คนที่ชอบมานะ กินเย็นตาโฟแล้วก็อันเนี้ย แมงกะพรุนเขาชิ้นใหญ่ๆเลยอะ ชิ้นใหญ่ๆหนาๆแล้วก็กรอบๆ ร้านเขารู้จักแล้วก็มาไม่ยากนะคุณเอนะ
ครับ
จอดรถง่ายด้วย
ใช่ที่จอดรถเยอะ สบาย
มาง่ายจอดง่าย
บะหมี่ต้มยำค่ะเป็นเครื่องในค่ะ
เรามาทีแรกเห็นโต๊ะว่างๆมาแป๊บเดียวคนเต็มเลย
ช่วงนี้กำลังจะพักเที่ยงเลย
คนใช่ ลูกค้าประจำมาแหละ ร้านหลบมุมอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเคยมากินแล้วเขาติดใจเขามาอีก
ลูกค้าประจำน่าจะเยอะ
ก็ไม่ ใช่ เพราะว่าไม่ได้อยู่ติดริมถนนที่ว่า
ครับ
ผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วก็เลี้ยวเข้ามา อืม อืม อืมมาแล้ว อืม อืม น่าทานนะ พี่โดเอาเลย ลุงเอต้องช่วยนะ
อย่างนี้
เขามีน้ำจิ้มมาสองแบบ อันนี้น้ำจิ้ม อันนี้ก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยเนาะ
มวยกับซอส
ชิม ชิมมันน้ำจิ้มไปก่อน ลุงเอไหมลุงเองั้นลุงเอต้องช่วยกินอันนี้นะ แต่ผมต้องเหมาแมงกะพรุน อืมไอ้ดูหมูดิ เดี๋ยวนี่ไม่ใช่แบบ น้ำจิ้มอะไรยังไม่รู้เดี๋ยวผมให้ชิมเองก่อน น้ำจิ้มเขาเหนียวเหนียวอ่ะ รสชาติเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะ เป็นสไตล์แบบน้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะ แต่ว่าเขาเหนียวเหนียวเหนียว
เคี่ยวน้ำตาลกับมะขามเปียก
อืมใช่ สไตล์มะขามเปียก น้ำตาล
มา
โอเคเอา
อ๋อ
อันนี้ให้คืนนี้ ให้คืนก็น้ำจิ้มบ๊วย พวกทานเลย รู้ลุงเอไม่ค่อยกินอย่างนี้น่าเอาอาจารย์เสามาด้วยนะ <laughs> ไม่ได้ช่วยกิน แต่มันไม่มีอะไรมากนะ แค่ยื่นหนังสือพูดคุย โยโดถ้าจะยังไม่หิวนะ
ชี้
กินข้าวเช้ามา เพิ่งกินข้าวเช้ามา ไม่นาน
เดี๋ยว
อืม โอ้จะไปชอบของทอดมากกว่า
วันนี้เอาแห้งหรือน้ำค่ะ น้ำค่ะ น้ำเปล่าขวดนึงโต๊ะแปดค่ะ
เสร็จแล้วครับ สวัสดี
สนนราคากันนะครับ อิ่มอร่อยแล้ววัตถุดิบดีอร่อยมากครับ อืม
ขอบคุณค่ะ
ได้ได้ เอฟซี
จ้าทานได้นะคะอร่อย
ร้านร้านก็เปิดเปิดทุกวันอร่อยมากครับ เครื่องแน่นมากรสชาติดีมาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะหยุดหยุดทุกวันอังคารค่ะ
หยุดทุกวันอังคารเปิดกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ใช่ค่ะ เปิดสิบโมงถึงสองทุ่มค่ะจันทร์ถึงศุกร์นะคะแต่เสาร์อาทิตย์เปิดสิบโมงถึงห้าโมงเย็นค่ะ
อืม อ่า
ได้หยุดวันอังคารนะคะขอบคุณมากค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ ฝนตกครับ
ฝนลงเม็ด
ฝนลงเม็ด
มา
อิ่มไหมล่ะ อร่อยไหมล่ะ
เดี๋ยวหน่อยครับเม็ดออก
พอดีฝนตกลงเม็ดพอดีฮะ
ครับ
วิ่งมาขึ้นรถ
มาลอ
ก็อร่อยมากครับ แล้วก็เจ้าของร้านก็อัธยาศัยไมตรีดีครับ คลิปนี้คงเท่านี้นะครับไปดูให้ดูทางเข้านิดนึง
ฝนโหลด อืม
เขาอยู่เนี่ยฮะ ปั๊มปตท ตรงนี้คือถนนบรมราชชนนีละ
ปตท
ตรงนี้เขาเรียกว่าตลิ่งชันน่ะ ปั๊มปตทตลิ่งชันน่ะ เข้าไปแล้วก็เข้าไปด้านในหน่อย เมื่อกี้ผ่านบรมราชชนนียี่สิบแปด เมื่อกี้ก็น่าจะยี่สิบหกใช่ไหม
มียี่สิบหกอยู่ข้างหน้า
เออไม่ใช่ยี่สิบหก อันนู้นอันนู้นก็สามสิบเนาะ
สามสิบระหว่างสามสิบยี่สิบแปด
แต่ว่าสังเกตปั๊มปตทดีกว่า ปตทตลิ่งชันนะย่านนี้มีปตทขาเข้านะ ตรงไปเนี่ยคือเข้าเข้าเมือง ไปปิ่นเกล้า เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับโดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย